ค่ะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ย เดี๋ยวจะมา react อ้าวเกินก่อน หลังจากที่รอบที่แล้วเรา react 혀끝ไปนะคะ รอบนี้ก็เลย อย่างที่บอกไปว่าคือแบบจะกลับมา react เพลงเก่าของน้องๆแล้วก็แบบมี request มาว่า เอ้ยลองฟังเพลงเก่าของน้องดูได้นะเผื่อแบบแบบลอง혀끝แล้วก็แบบลองฟังเพลงเก่าดูบ้าง รอบนี้ก็เลยเริ่มที่ Choke กันก่อนนะคะ Choke คือ คำล่าสุดก่อนจะถึง혀끝เนาะ ก็เหมือนจะเคยได้ยินชื่อเพลง แต่ว่ายังไม่เคยฟัง เดี๋ยวจะมาลองฟังครั้งแรกพร้อมกัน ของ 82 Major นะคะ ลืมบอกไป อ่ะ เริ่มเลยนะ มา ตื่นเต้น
Jump with the dream squad tick tock 도착 그리고 입장 긴장감 맴도는 심장 누가 오던 간에 태도는 Vince Carter First quarter yeah 계속 slip slide.
คอนเซปต์ชัดเหมือน혀끝เลย แต่ว่าแบบ ก็คือเขาเรียกมันจะกลิ่นอายไม่เหมือนกัน เออ แต่ว่าคอนเซปต์ชัดชัดจริงๆ
I'm gonna make you talk, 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 talk. 이건 우리가 이끌 talk, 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 talk. I'm gonna make you top, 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 top. 이건 우리가 이끌 talk, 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 talk. Back number 82 Who got fearless attitude 내 몸이
โดนเส้น โดนเส้นเลยชกตะกี้คือโดนเส้นเลย เออ
빙리처럼 돌아버리는 spin move.
feel ว่า혀끝นั่นแหละเออ
왔어 the crowd is crying two shots 여기에 혼을 담아 all night swish 3 point on the 함성이 울리지 시선 바뀐 뒤 반대편 they traveling.
โอ้ แต่คือเพลงนี้เหมือนจะแบบ vocal เยอะกว่า혀끝ไหมว่า <laughs> 혀끝เหมือนจะแรปทั้งเพลงเกือบทั้งเพลงเอออันนี้คือยังแบบมีสลับเป็นว่าแบบเป็น vocal เป็นแรปอะไรเงี้ยเออ ไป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 เนี่ยโดนละ อือหือ คือคอนเซปต์ชัดชัดจริงๆแล้วก็แบบ costume มันจะเน้นแบบความเป็นหนึ่งแบบ unity เออ โหแบบ เขาชื่ออะไรนะพี่สองอิวปะคนที่ผมยาวอ่ะ แบบโอ้โคตรเอาอ่ะ
Chop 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 이건 우리가 이게 chop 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 I'm gonna make you top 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 이건 우리가 이게 chop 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 chop.
เออ แล้วมี dance break ตอนท้ายเพลงเหมือนกันเลย คือฉันว่า Choke คือจุดกำเนิดของ Choke กึด เหมือนเขาจะเริ่มจับทางตัวเองได้เพราะเพลงเนี่ยแบบ เออคือ โครงสร้างเพลงคือมันแบบคล้ายๆกันเลยแบบเข้าใจเป็นแรปเป็น vocal อย่างเงี้ยแล้วก็มี dance break ท้ายเพลงใช่ไหมแล้วก็เน้นภาพรวมเน้น choreograph แบบเน้นแบบความพร้อมเพรียงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ choreograph เพลงนี้ก็เอาเหมือนกัน Choke กึดอันนี้ก็คือเลิศแล้วนะอันนี้คือแบบชกชกชกอย่างงี้คือแบบโอ้เอามากแบบดี ดีแต่ว่า ถ้าเอาความรู้สึกตอนฟังครั้งแรกคือเหมือน Choke กึด beat มันจะหนักกว่านี้ คือมันเป็นฮิปฮอปคล้ายๆกันเลยแต่ว่า Choke กึดคือมันจะแบบ มันจะปึ้งมันจะแบบ ปึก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 ทั้งเพลงอะแต่อย่างนี้คือแบบ ชกชกชกคือมันจะแบบเหมือนจะเน้นแค่ ดนตรีมันจะหนักแค่ช่วงที่เป็นท่อนฮุกช่วงที่เหลือที่เป็นแรปเป็น vocal คือจะเบาหน่อยแล้วก็จะไปแบบเน้นทางโชว์แรปโชว์ vocal แบบการใช้เสียงอะไรอย่างงี้ซะมากกว่า แต่ Choke กึดเหมือนจะแบบ 90% ของเพลงคือ แรปส่วนใหญ่แล้วก็ vocal ไม่ได้จ๋าขนาดนั้นมัน ไอท่อนที่เป็น vocal ก็เหมือนเป็นท่อนที่ต้องมี skill แรปพอสมควรเพราะว่าแบบมันก็ไม่ได้ vocal ขนาดนั้นอย่างที่บอกเออแต่ก็เอาเป็นว่าคือคนละ feel แล้วแต่ taste แต่สำหรับฉันคือแบบฉันชอบทั้งคู่แบบทั้ง Choke ทั้ง Choke กึดคือแบบโดนเส้นโดนเส้นสุดๆมา ดู comeback stage กันนะคะ อ๋อ Choke คือ7 เดือนที่แล้วเองเหรอ7 เดือนที่แล้วก็คือ อ๋อแสดงว่าเออแสดงว่าเขาให้ comeback บ่อยอยู่นะ เออให้ comeback บ่อยอยู่เพราะแบบไม่ได้ทิ้งช่วงนานขนาดนั้น โอ้โหทรงผม
Jump in the dream squad tick tock 도착 그리고 입장 긴장감 맴도는 심장 누가 오든 간에 태도는 빈스 카터 First quarter yeah 계속 flip
โอ้โห ซองโม
Yes, never in my face 넌 볼 수 없는 나의 next play.
back.
왼손은 걸어본 so I only shoot everybody's
แล้วคือเขาสูงจริงๆนะแม่แบบสูงแบบตัวสูงอ่ะเออโอ้โห choreograph เอาแล้วเสียงนิ่งมากน้องน่าจะเป็น main vocal ที่ผมเสียน้ำตาลอ่ะเออเออเออไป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 น่ะ
I'm gonna make you top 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 top. 이건 우리가 이끈 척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 . Back number 82 Who got fearless attitude 내 몸이 찾아가 빈틈
향기처럼 돌아버리는 spin move And one 내거 왔어 the quarters grind two shots 여기에 혼을 담아 all night swish 3.0 D 함성이 울리지 시선 바뀐 뒤
ซองบินเปิดหน้าผากคือเอามากนะออร่าสุดๆเออคนที่ชื่อเยชานเหมือนจะแบบเหมือนจะ all rounder เลยอะแบบเอาจริงๆคือทุกคน all rounder หมดอะแบบแรปได้ร้องได้แล้วคือเต้นแข็งแรงมากแบบเออแน่นอะเอาละเอาละหลอนละเออไป
Make you choke choke choke
เนี่ยมันสนุก
choke. 이건 우리가 이길 choke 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 choke. I'm gonna make you top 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 top. 이건 우리가 이길 choke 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 choke.
แบบอย่างเอา
뜨거운 마음의 불씨가 번진 순간에 be the light.
พี่เขาชื่อพี่ซองอิวใช่ไหมคนที่ผมยาวๆอ่ะเออ
Choke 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 choke. 이건 우리가 이길 choke choke choke
แบบสับยังไงวะสับยังไงวะเออ
Make you top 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 top. 이건 우리가 이길 choke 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 choke.
ไปคือต้องให้จริงๆชกอ่ะแล้วคือแบบเขาเรียกชกอย่างเงี้ย stuck อย่างเงี้ยแบบโอ้โหอย่างเอาโดนเส้นโคตรเลยว่ะ82MAJOR เออ แบบซื้อตั้งแต่ CHOKE แล้วเอาดีพอไปเจอ CHOKE คือแบบ นี่แหละ destiny สุดๆแบบเกิดมาเพื่อฉันจริงๆ ตอนนี้ก็เลยตอบไม่ได้ว่าชอบเพลงไหนมากกว่า แต่ว่าโดนเส้นทั้งสองเพลงแล้วก็ซื้อเรียบร้อยสำหรับ 82 Major แบบใครอยากขายมาขายเลยค่ะ ขายได้เต็มที่เพราะแบบกำลังอยู่ในช่วงเห่อเลยคือขอบอกตรงนี้ว่าหน้าน้องเหมือนกันมาก ก็ต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งแต่ว่าฉันเชื่อว่าฉันจะทำได้ภายในเวลาไม่นาน <laughs> เพราะซื้อแล้วนั่นเองอะก็คือมันจะไม่จบแค่นี้แน่นอนสำหรับ 82 Major ถ้าเกิดว่าฉันพูดว่าซื้อแล้ว มันจะต้องมีอะไรตามมาแน่นอน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ คอนเทนต์น้องไม่จบแค่นี้แน่นอน เดี๋ยวมีมาเพิ่มอีกแน่นอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้นึงนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย